เอาเอ้ยลุงเข้ามา
แม่นเมื่อแต่ว่านี่
พี่น้องเอ้ยสิกินนั่น
แหละสิกินเลย
ตำข้าวปุ้นตำสัวตำซุ่มเนาะญาติพี่น้อง อ่ะ
อ่าสบายดีพี่น้องเมื่อกี้ตำหงนำกันเด้อ
ตำสั่วเด้อ
มาพี่น้องมาหามาจับนี่ลูก จับนี่เด้อ
พี่น้องแบบวัดเห็นมื้อนั้นมันก็บ่
มามา
เออบ่ได้กินกินบ่ได้กินกิน
อย่าไปดิอันนั้นน่ะโอ้ย
ว่าใส่ตะโปกเลยนางที่ยังย่อเออแต่ไปที่ผิดน้องว่ะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งสบายดีเด้อพี่น้อง
กินน้ำพ่ออยู่กัน
มาเด้อมากินตำบักหุ่งตำสัวเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิร์ดบอกมากินนี่
อ่ะ
ว่าแม่มึง
กินยังน้ำพอ
ฮะ
แบ่งถ้วยให้ให้ให้ร้านชายที่ก่อน
ใหญ่เลยเขาบอกกินน้
อ้าวเราไปกินนะ
อันนั้นบ่
กิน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 
ำไหวยังเอาลูกเอามาเลยมันออกมาพี่
ตื่นเลย
เออ
โม่ดิไว้แท้
เด้อ
ตัวมัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ตาตู้ปาก
ตำซุ่มตำซุ่ม
มีเจ็ดหางยาวมีปีกฟันไม้น่ากลัว
มาหุงบางบ้างไงเอามาจากไหน
ตาตู้ปากเล็บคม
ให้น้องไทโม่เด้มาให้กับ
มาหา
มีปีกหางยาวมีปีกฟันไม้น่ากลัว
หนาวกับหนาวมากินตำ
มาแล้วมาห้ามบอกกินบ่
กิน
น้าลูกกูก็อยาก
เดี๋ยว
แบ่งหาย
เอาบ่วงเออเอาถ้วยก็บ่วงสิลูก
อ่าตู่
เฮ้ยกินเดี๋ยว
เอาถ้วยก็บ่วงมันตักไหนมากินอยู่
มาอยู่เพิ่งบันไดอันน่ะ
เรือชกพัก
ว่าอุ้ยตำหอดอันนี้หนังยางเลยพี่น้อง
ถามเขาว่าเอาถ้วยแบ่งแหวกให้ไปบักอันนี่เขาเอาไปบักถุง
แป๊บหัว
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอาให้
แบ่งให้เขา
บักห้ามกระจับดีๆนี่ก็ลูก
มาแล้วบ่
เป็นมาเลยจับนั่นนะตื่นเลย
อ่ะ
ไม่ใช่หนาดิลูก
นะ นะ
มาเด้อ
ตำสัวตำหมั่วพี่น้องเอ้ยดูมาตาคนลูกหลานหลายคน
นาเอ้ยมาเด้อ
คือว่ามันไปอันนั้น
ไม่ใช่เดือด
เอาซะแบ่งให้เขา
โยนเอิ้นแล้วเอิ้นแล้วก็
บอก
มาเด้อไม่ใหญ่ไม่เด้อไม่โยนมาเด้อ
มามาอันสุกมาแล้วนะมันสิไปซูนอันกอกเขานะ เออ เนี่ยเอากันเปลี่ยนเอากัน
แบ่งให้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 พี่ให้ให้ลูกมันกินนั่น
บอก
เออลูกกิน
เอาติ๊บขาวติ๊บบักหลายอยู่ไหนมาสู่ลูก
ไอ้ที่ฮะ
หน้าว่าเป็นหน่วย
กลับมาที่
มาขอจะกินหน่อย
ไปที่เขาใจ
เอาถ้วยมาเด้อเขาแบ่งหันหมูวุดกันเด้อ
บอกบอกบอกต้องมาดอก
เอาแล้วเดี๋ยวมันเต็มนะ
แบ่งแล้ว
พักไหนไปทงโลด เออผมกินอยู่นี่เฮ้ยตั้งแต่นะเลย
แต่กินปลา
เออมาแล้ว
ที่เดียวล้างมือ
มาแล้ว
แบ่งหันแบ่งนี้พี่น้องเลย หลายคน
อะไรไหมพัก
แซ่บ
กินมันแซ่บ
แซ่บหลายคน
ขอมาไง เอานั้นแหละเจ้า
มันหาเช้าป้าถูกค่ะ
ลายว่ะ
มันอยู่ในครับ
อืมยังกินหลุมว่ะ
ลูกมาอยากพัก เอา ไอ้เลือดตื่นใส่ตื่นเนื้อเอาถึงบอก
มาทำมา เอา
เอาเดี๋ยวมาอ้อย
เออลองสด
อันนี้ได้จ้ะ
เด้อ ทำเลยเอาเด้อ
หมอเครียด
มีไปได้เอาหมอบ่
หมอวิไปเอาหมอหมอเครียด
บ่
ตื่นนอนมาบ่มีปวด
อุ้ยหนาบนนะคือหายอ่ะจะ
โอ้ย
หมอเครียด
หมอเกลียด
ผมไปเอาหมอเทื่อหมอเครียด
มามาเฮ้ย
นาไปเอกต้องก็บูดแท้นะวะ เอ้ย
เอ็ดต้อง นะไปเอ็ดต้องคือปูแท้ป่าแบบ
อยากง่ายใจ
มันยังหายหนูก็เอาหายบ่เหรอ
หน่วยหายอี
ว้าวว้าวโบแซ่บโบ
เยี่ยมไป
ไปโรงเรียนสอง
หนามาได้หนาเอ้ย
ไม่ใช่น่ะ
เสียงอยู่ทั้งเพื่อน
มันเดินนะ
แมวนะแมวเต้นออกนะ
เออ
แม่มาหา
น้ำมัน
แมวตัวไหนก็คือบ่หาละ
อันโตห้อง
กินโลเดี๋ยวมันหอนหอก
มันสิกินเฉย เดี๋ยวกินแล้วมัน
นะเอากินเขากับอันนั้นโมย
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่บิม
ถ้าอุ้มกับบ่เอิญเนี่ยพี่น้องกินแหน่มาเด้อพี่น้องเอ้ย
พระองค์นำเรื่องรับแบบโลกของพระเอกเลยครับ หลังเรียงกันพระเอกกับนางเอกครับ
ลืมจ้าผม
เออ
อันนี้ก็นางเอกอันนี้ก็พระเอก
เออ จอในจอบ่
เออ
ลืมจ้าจังเลย
ให้นอนบุอีกแค่บอกให้ตื่น
มานะ
เอา
ว่าดี
บอก หมาหัว
โอ้ยบางอันที่ได้ขันหายไม่ใช่ลืมตึนลืมตึนลืมตึน
เทว่าบ่
เออมันคือตัวเทว่าเล่น
น้ำเลย
ห้ำห้ำก็มันจะลืมตึนลืมตึนเอายังไงกับโบเนอะ แล้ว
เอ๊ะโอ้ยทำเอ๊ะรถ
เป็นแบบอะไร
เป็นหายโบเนอะ
หาไปตามหมอผีว่าทางไหนวะ
จ้า
ไม่มีโยไม่ให้ไม่โย
มันเด้นะแม่นะแม่นบ่แม่นะ
ไม่ใช่
เนื้อ
ไม่รู้
ก็เห็นหน่วยให้
เพื่อมาหันมามาหันหน้า
บอกมันอยากออก
มันอยากออกมา
อยากออกไปเปิด
มันหมกกินเหรอวะ
เอาไปส่งเผื่อนบ่
มันอยากออกไปหนึ่งเตาบ่
เอาไปส่งให้เขา
แม่ไปใช้ไปเห็ดเวียดเหรอ
อืม
มันมันเนาะ
มันแม่
เออโอเคฮะฮะ
เออพระบ้านบ้านเขาแจกผ้าห่มกันไหนไม่ขอผ่ามา อืม
เอาไปขายให้มันม่วงเหรอ
แจกเขาห่ม มันหน่อยนะ คือแต่บ่มีผู้ลงจังหันเนาะ
อืม
ดูซ้ำลงเหมือนกับว่าเหมือนในบ้านเฮาอะ
บ่
เผ็ดเผ็ดเนี่ย
เห็นบ่อุ่น
แซ่บบ่
ก็แบบว่ามาอื่น
เผ็ดบ่
ชีวิต
เออ
ยายหน่อยกูคือยายแล้ว
เบิ่งก่อนเจ้าหน้าที่
มาก
ต้องตำผิด
ซองวงพี่น้องเอ้ยวงนี้มีสามคน
มันก็แห่บักหลาด้วยเอามาหน่อย
วงนี้มีหลายใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่
เพชรพี่น้องเอ้ยเพชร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 
นะกินผู้เดียว
พระเอกในซ่องกันนาบูดโมดโยดอยู่ เอ้ย
น่าแม่มีบ่มี
คำเอ้ยค
ในอันนั้นแล้ว
แม่นั่นได้
คำเอ้ยำเอ้ยเอ้ย
มีบริเวณตู้เย็น
เขาบริเสธเลยใน
หนาว
เพิ่นหนาว
เย็น
เพิ่นตื่นแต่นอนเนาะพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
อันนี้ก็
แซ่บ
แล้วก็มีมีด้วยนะบ่มี
อุ้ยแซ่บพี่น้อง ยังบ่อิ่มได้ฮะนะ
ไอ้มากบ่เด้อ
แซ่บบ่แซ่บบ่บีม
มึงกินได้บีมนะ มึงกินได้บีมนะนะ
จนเผ็ดจนขิม จนมีน้ำโมกพู้นแหล้ว
โอ้ยเป็นเพชรเด็ก
บ่เผ็ดบ่ที่
ตอน
ซื่อๆกินเทื่อละตอนบ่เผ็ดแล้ว เผ็ดพี่น้องตำขู่บาดใหญ่แม่น้องเม่ว่ายันบ่เบิดโอ้ยคนบ่กระหลายหนึ่ง
เอามากินข้าวครับ
น่าที่ยังสิบ่เบิด
ไห้แล้วบ้านโอ้ยโอ้ย
นมยังเหลืออยู่ในหนึ่งค่ะแม่มองกัน
รุนกล่อง
เอาเลยลูกของเขากินใส่ถุง
กินหมด
เขาบอกกินข้าวหรือบุญเช้า นี่เพิ่นเสียท้องไปทำมัน ไปหน่อยตำมันนะเพชรอะไรรอ
ตีบ่
เออปสิติ
ไว้
พี่ก็มันหัวแห้แซ่บเลย
เจมซี่
ออยพนา
พี่น้อง มักถั่วแห้จะกินตำหุ่งได้เด้อพี่น้องเอ้ยลองกินเบิ่ง เอ้ยเฮาว่าแซ่บ
ตำซั่ว
แม่น้องบีมเนาะ
ซั่ว อันนี้มันต้องหัว
ผักขมิ้นก็กินกับตำหุ่งก็ได้พี่น้อง
น้
แม่บอก
อันนี้ก็ผักกาด
แม่บอกไป
ยาและบุญเศร้า โอ้ยยาไว้แท้ของบุญบ่จับเนี่ย
ำอืม
เกี่ยวกัน เฮ้ย เฮ้ย
กินยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ยหลายคน
นี่นะนี่ก็บาน
อันนี้มึงเอาอันไหน
นม กินหลายคนแล้วมันแซ่บ
ได้นะ
นี่แหละกินนะดีโพ
ตีไปนะ
เอายังก็ ผักชี อ่ะเอาไปเบิดกระโต
เอาหน้านี่
นี่อ่ะมันมีแค่นี้แหละ
มาบอกก็จะอาจะไปกดนะ
หัวนี่มักมักที่ ของคน
ใช่
กินกับผักแห้งพี่น้อง นั่งค่ะ หนาวพี่น้องเอ้ย
ตัวแห้
อืมตำเหมียงดิเนาะ จะมือจะเอาเหมียงมาตำกินกับมันถั่วแห้
มันก็เหี่ยวแล้วก็เสียอะไร
โอ้ยเอาเข้าตู้เย็นบ่เหี่ยวเนี่ย
จำเหมือนเหรอ
ทำอย่างเรา ไปหามากเลยน้ำข่า น้ำข่าอยู่เรือนไทยมี
ไม่เอา
เอามาเด้อ เอามาร้อยเติบเด้อ ซอยมาเห็นก็ดี มาตำเลย
ไม่ได้สักอ่ะ
ฮะ
ได้สัก
เมื่อคืนก็ได้ มื้อนี้บ่
ไม่สีเอาทองไปใส่ใส่ที่ สีเอาทองไปใส่ใส่
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจบผิดเกมเท่านี้เนาะเบิ่ง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เบิดแล้วเหลือแต่กระตูพี่น้องเอ้ย
ตั้งไหน
อันนี้ก็แม่น้องบีมเนาะอันนั้นก็น้องทราย น้องของน้องเมย์เด้อพี่น้องนะ อันนี้ก็ลูกทรายเพิ่น วงนี้ยังบ่เบิดอยู่ ถ้วยน้อยๆยังบ่เบิดอยู่เพชรแห้งบ่ พี่น้อย เอิ้นท่านผู้ชมกินเนี่ยลูก เออเออ กินตำยังลูก
ตำกระปุ้น
ตำข้าวปุ้นตำมังหุง เพชรบ่
ซั่ว
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดี